หลนเต้าเจี้ยวครับ ป้อแม่ปี้น้อง เฮามาเตรียมผักกั๋นก่อนนะครับ มีตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด แล้วก็พริกหยวกสามสีนะครับ แล้วก็เอาเต้าเจี้ยวมาต๋ำหื้อมันแหลวๆ ก่อนนะครับผม ต่อไปก็มาเตรียมกระทะครับ เอากะทิลงกระทะลงไปเลย เฮาก็จะเคี่ยวหื้อมันแตกมันก่อนนะครับ ถ้ามันแตกมันแล้ว เฮาก็เอาเต้าเจี้ยวตี้เฮาต๋ำตะเกียนะ ลงไปก๋นสูนกั๋นเลยครับ วันนี้เฮาจะใส่หมูสับนะครับ กับกุ้งสับ เฮาใจ๊หมูสับ 300 กรัมเนาะ แล้วก็กุ้งสับ 100 กรัมครับผม ถ้าใส่ลงไปแล้วก็ก๋นหื้อมันสูนกั๋น หื้อหมูสุกนะครับเด้อ ถ้าหมูสุกแล้วก็เอาผักตี้เฮาเตรียมตะเกียใส่ลงไปเลย ใส่จักไคร้กับหอมแดง แล้วก็ตวยด้วยน้ำตาลปี๊บ 1 จ๊อนโต๊ะนะครับ พริกสามสีเฮาจะเก็บไว้ใส่หมลูนนะ มันจะได้งามๆ หน่อย เอาน้ำตาลปี๊บลงไปใส่ก็ก๋นหื้อน้ำตาลมันละลายก่อนเด้อครับ แล้วค่อยปรุงรส ก็บ่จะมีหยังนักนะ ปรุงรสมีกับแป้งนัว กับน้ำมะขามเปี๊ยะ ก็เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็เอาพริกสามสีตี้เฮาเก็บไว้อะลงไปเลยครับ สีมันจะได้งามน่ากิ๋นนะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ หลนเต้าเจี้ยวของเฮา ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อลุงเจมส์ด้วยครับ ขอบคุณครับ